สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 13 มกราคม ปี 2565 ราคาทองคำสปอตปรับตัวขึ้นในรอบ 2 สัปดาห์โดยเช้านี้นะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,825 ดอลลาร์เนื่องมาจากได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและการปรับตัวลดลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐภายหลังการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อเดือนธันวาคมของสหรัฐโดยดัชนี CPI นะคะพุ่งขึ้น 7.0% สอดคล้องกับตัวเลขคาดการไว้ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนะคะส่งผลให้เฟดนะคะจะไม่ได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเวลาที่รวดเร็วไปกว่าที่คาดการไว้ด้านเงินบาทเช้านี้แข็งค่าอยู่ที่บริเวณ 33.32 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดจะเคลื่อนไหวบริเวณ 1,810 ดอลลาร์ถึง 1,830 ดอลลาร์โดยมีแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,830 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,840 ดอลลาร์ด้านแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,810 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,800 ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 13 มกราคม ปี 2565 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:27 น.ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,650 บาทขายออก 28,750 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 28,136 บาท 96 สตางค์ขายออก 29,250 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 13 มกราคม ปี 2565 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:27 น.ราคาครั้งที่ 1 นะคะก็ปรับบวกขึ้นไป 50 บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะทางสมาคมค้าทองคำจะมีการประกาศราคาออกมากี่ครั้งนะคะและก็จะเป็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ